ช่องเด็กบ้านบ้านอยากทำ YouTube ฝากเธอช่วยกดถูกใจ เด็กบ้านบ้าน
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดการดักฟังเสียงจาก Facebook นะครับผม ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าก่อนหน้าเคยมีข่าวนะครับว่า Facebook ได้มีการดักฟังเสียงนะครับของผู้ใช้งาน ซึ่งเราไม่รู้ว่าทาง Facebook นะครับ จะดักฟังเสียงเพื่อใช้ทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีการปิดการดักฟังเสียง เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่การตั้งค่าบนมือถือนะครับ จากนั้น เข้าไปที่คำว่าแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็หาแอป Facebook นะครับผมจะใช้เป็น Facebook Lite นะครับ จิ้มเข้าไป ให้เพื่อนๆดูตรงหัวข้อการอนุญาตนะครับ ให้เราจิ้มเข้าไป ตรงหน้านี้นะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของข้อมูลที่เราได้ทำการอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้กับ Facebook นะครับ ก็จะมีกล้องถ่ายรูปนะครับ ตำแหน่งปฏิทิน พื้นที่เก็บข้อมูล รายชื่อโทรศัพท์ แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ ในหน้านี้เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการอนุญาตให้ Facebook เข้าถึงข้อมูลส่วนไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าไมโครโฟนอยู่ ถ้าเพื่อนๆเปิดนะครับ ก็ให้ทำการปิดไว้ Facebook ก็จะไม่สามารถดักฟังเสียงของเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนที่ใช้ Facebook
Okay.
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ